ก็ Discord ก็กลุ่ม Discord ผม เพิ่มห้องดูแรงห้องนี้มานะครับ ดูแรงได้นะครับ ก็ เข้ามาพิมพ์คุยกันได้นะครับ ก็มาดูแรง กันได้นะครับ โอเคก็ไปดูคลิปกันต่อนะครับตั้งใจได้จริงแต่ห้องเข้าออกนี่ก็ยังไม่รู้นะครับ รอให้ท่านผู้ชมเข้ามา ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำห้องดูแรงนะครับ มันจะพอเราทำมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ
Into the mouth.
นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ
Nice.
วิธีทำนะครับ ให้เราเข้า Discord ครับ ผมจะมาสอนในมือก็ มือถือใครทำไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้นะมือถือใครทำไม่เป็นนะ วิธีทำในมือถือ ขั้นแรก ก็ ใช้แค่ Discord กับ Google เท่านั้นนะครับถึงที่จะทำได้ ไม่มี Google ก็ทำไม่ได้ เออ Google มันก็ติดมากับเครื่องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ ถ้าให้กดไปสามขีดบน เออ ถ้าเรา แต่ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากสร้างห้องใหม่ สร้างช่องหรือสร้างหมวดหมู่ก็ได้นะครับ เฮ้ยต้องสร้างกดสร้างช่องอย่างเดียวนะครับ หรือหมวดหมู่ก็ได้แหละ ถ้าเรากดเป็นช่องเปลี่ยนช่องข้อความนะครับ ก็พิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้มัน ให้แบบ พิมพ์แบบไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ผมจะใส่เป็น อันนี้แล้วกันนะครับอีโมจินะ จินะครับ ก็ห้องผมจะพิมพ์ห้องนี้ผมจะไม่ใช้เนาะเพราะมันเป็น ห้องที่ผมสมัครเฉยๆแล้วผมก็จะ แล้วผมก็จะลบทิ้งเนาะ ก็ผมจะลบห้องนี้ทิ้งนะตอนผมอัดคลิปเสร็จเพราะว่าห้องนี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมใช้ห้องดูแรงที่ผมฟังอันนั้นเนาะ ผมใช้ห้องดูแรงนี้ผมแค่เอามาทำให้ดูเฉยๆนี่ห้องดูแรงอันนี้แค่มาทำให้ดูนะครับ ครับ ผมจะผมใช้อันนี้ห้องดูแรงนี้นะครับ ห้อง ห้องอันนี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมจะลบทิ้งนะครับ โอเคก็ไปดูวิธีทำกันเลยขั้นแรกให้เราเข้า Google ไปเนาะ Google นะครับ ไปตัดไปตอนเข้าเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมพอเข้ามาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่กดเวอร์ชันเดสก์ท็อปมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ พอเราเข้ามาให้เรากดไปสามขีดก่อนนะครับ ให้ไปติ๊กถูกอันนี้นะครับ ผมติ๊กไปแล้วเนาะมันก็เลยเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ ก็ติ๊กก่อนเนาะ พอเสร็จแล้วมีคนอาจจะมีคนบอกว่า ไงต่อ กด add to Discord นะครับ กด add to Discord เลยเนาะ พอกด add to Discord เสร็จก็ไปนะครับ แล้วก็เราต้องมีกลุ่ม Discord ของตัวเองก่อนนั้น แล้วก็พอมีแล้วก็กด go นะครับ เลือก ไปนะครับ พอกด go เสร็จแล้วนะครับ ก็รอนะครับ พอมันขึ้นเสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปด้านล่างนะครับ เลื่อนจนกว่าจะเจอด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็จะเจอคำว่าเลเวลนะครับ กดติ๊กกดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องกดติ๊กกดติ๊กนะครับโง่เข้าไปครับ นี่นะครับเบอร์ อันนี้มันไม่ได้เป็นคำว่าเลื่อนขั้นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นคำอื่นเนาะ นี่นะครับ มันเป็นคำอื่นอยู่เนาะ แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครอยากให้มัน พิมพ์ได้ก็ลบประมาณนี้ครับ ลบอย่างอื่นนะครับให้ตกแต่ง ลบอย่างอื่นให้มันเหลือแบบนี้ครับ ลบอย่างอื่นให้มันเหลือแบบนี้พอนะครับ ถ้ามันมีมีคำอื่นแทรกนะครับ แล้วก็ให้ลบ ลบให้เหลือแค่คำว่า level กับ player แบบนี้พอนะครับ นี่ ทำแบบให้มันเหลือแบบนี้พอนะ ถ้าไปแก้แล้วมันจะทำไม่ได้นะครับ แก้คำว่า player แล้วก็ level เนี่ย แต่ไอขีดข้างหน้ามันด้วยนะครับ ไอขีดข้างหน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าลบได้ไหมเนี่ย ขีดข้างหน้ามันนะครับ เนี่ยขีดเนี่ยไม่แน่ใจว่าลบได้ไหมนะครับ แต่ผมที่แต่ผมไปดูช่องหนึ่งมาเขาเขาไม่เห็นลบนะครับ ผมเลยไม่ลบดีกว่า ขั้นต่อไปนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วให้เรากดคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับพอกดคลิกตรงนี้ให้เรากดไปที่อันสุดท้ายนะครับ กดคำว่า Custom Channel นี่ กดคำว่า Custom Channel นะครับ แล้วก็กดไปครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลือกห้องของที่เราสร้างนะครับ เลือกห้องที่เราสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ขั้นต่อไปให้เรากดไปตรงห้องที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ห้องที่ เราจะเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาห้องเดิมแล้วกันนะครับ ห้องดูแหลง ห้องนี้นะครับ ห้องใหม่นะครับ แต่ผมจะลบห้องนี้ออกนะครับ ผมไม่ใช้นะ ขั้นต่อไปนะครับ ให้เรา ตรงนี้เลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ แล้วแต่ ใครอ่านไม่ออกก็กดภาษาได้นะ ซึ่งผมเป็นคนในนั้นนะครับ อ่านไม่ออก นี่นะครับ กดแปลภาษานะครับ แปลภาษานะครับ โอ้พอกดแปลภาษานะครับ ควรปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกบทบาทที่จะให้รางวัลนะครับ สามารถไปปรับเอาเองได้นะครับ บทบาทนั้นจะได้รางวัลนะครับ ให้บทบาทไหนได้รางวัลนะครับ แต่ผมไม่ปรับแล้วกันนะครับ ผมก็ นะครับ ก็โอเคก็ แก้ไขการ์ดเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็ แก้ไขการ์ดเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ก็ ถ้าถ้าเป็นสายฟรีอย่างผมแค่ปรับสีพอนะครับ แค่ปรับสีก็ เป็นสายฟรีอย่างผมแค่ปรับสีพอนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเติมให้ ให้เป็นพรีเมียมนี้ก็ได้ครับ ให้ไปเติมพรีเมียมเอาเนาะพรีเมียม ให้ไปเติมพรีเมียมนะครับ มันจะปรับปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ ปลดล็อกภาพพื้นหลังมันนะครับ แต่ผมเป็นคนสายฟรีผมเอาไม่ได้ พอเสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับ ให้กด save นะครับ ถ้าเรายังไม่แปลภาษามันจะขึ้นคำว่า save นะครับ ถ้าเรายังไม่แปลภาษามันจะขึ้นคำว่า save นะ แต่ถ้าเราแปลภาษามันจะขึ้นคำว่าบันทึก บันทึกไปครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับ อ่าทำไมหน้าจอขาว น่าจะบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอไปแก้ก่อนครับ เดี๋ยวตัดไปตอนแก้เสร็จนะครับ ท่านผู้ชมก็แก้ได้แล้วนะครับ โอเคพอแก้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแปลภาษาใหม่นะครับ บทบาทที่ไม่มี เอ พี คือบทบาทที่ไม่มี อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะไม่ให้ อี เอ็กซ์ พี ของเขาเนาะ คือช่องที่ไม่มี อี เอ็กซ์ พี นะครับ ผมจะเลือกเป็นแนะนำตัวนะครับเพราะแนะนำตัวแค่แนะนำตัวเฉยๆนะ จะ ไม่ต้องมี อี เอ็กซ์ พี ละ ต้องแนะนำตัว นี่ก็ไปเลือกเปิดเอา เอาเองเนาะเนี่ย ข้างล่างนี้ก็ไปเลือกเปิดเอาเองกันเองเนาะ นี่ครับห้องข้างล่างนี้ พอเสร็จแล้วให้เราไปกดปุ่มบันทึกด้านล่างนะครับ แล้วข้างข้างล่างมันจะมีบันทึกนะครับ พอเรากดบันทึกไปมันก็จะหายไปนะครับ โอเค ผมบันทึกไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเลย go ฮู้บาย ครับ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ วิธีทำวิธีทำให้แรงมันขึ้นใช่ไหม ทุกคน เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ โดยการทำให้แรงขึ้น ทำให้ได้ทำให้ได้เลเวลหรือแรงนะครับ วิธีทำให้ได้แรงนะครับ นี่นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเยอะๆนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์มั่วๆนะครับ มันจะได้แรงฟรีนะครับ พอได้ พอเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ มีคนถามนะครับ เอ๊ะถ้าคุณอยากให้มันขึ้นนะครับ ให้แนะนำให้พิมพ์คำว่า S อะไรนั่นก่อนนะครับ คืออะไรอ่ะ เขาให้พิมพ์ว่าอะไรนะ ขั้นแรกให้เราพิมพ์ว่า S L A S H นะครับ S L นะครับ เดี๋ยวจำไม่ได้ปะ S L A S H ครับ S L A S H นะครับ พิมพ์ ครับ พิมพ์ว่า S L A S S นะครับ แล้วก็ L A S H นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป แล้วก็รอบอทมันเข้ามาในห้องนะครับ พอบอทมันเข้ามามันก็บอกเองนะ พอบอทมันเข้ามาดูก็ให้พิมพ์มั่วๆแล้วก็ให้พิมพ์มั่วแล้วก็ให้พิมพ์มั่วๆนะครับ พอพิมพ์เยอะ พอพิมพ์เสร็จ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์เยอะๆนะครับ หรือจะพิมพ์คุยกันได้ พิมพ์นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดทับพิมพ์คำว่าทับนะครับ แล้วก็ R A N K นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์แบบนี้เลยเนาะ นี่ เราพิมพ์ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแรงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับผมจะเอาแรงอีกนะครับ แล้วก็ R A ทับ R A N K นะครับ R A N K นะครับ นี่ไงท่านผู้ชมผมได้เลเวลสองแล้วนะครับ ก็แรงยังไม่รู้วิธีได้นะครับอ๋อแรงแรงนะครับ แรงนะครับ มันนี่เป็นวิธีดูอันดับนะครับไอตรงแรงนะครับ ดูอันดับนะครับว่า โอเคก็ผมไปขยับเตียงครับ ไม่ใช่ดิ ก็โอเคนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเลยก็ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะครับ เกี่ยวอะไรทำอะไรเกี่ยวกับ Discord บอกมาได้นะครับ บ๊ายบายเลยก็
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.